สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับ ครับ ผานไถอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะเป็นของคูโบต้าเจริญชัยเองนะครับ จะเป็นผานห้าคูณยี่สิบสองก็คือจะเป็น ใบผานห้าใบนะครับ ใบยี่ ยี่สิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับ เป็นสีเหลือง ยี่ห้อ ซี ซี ที คูโบต้าเจริญชัยนะครับ นี่นะครับ ผานรุ่นนี้จะปรับตั้งง่ายนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับ ก็จะมีป้อง ป้องตัวนี้นะครับ เป็นป้องเล็กนะครับ จะไถได้เข้าลึกกว่าปกติกว่าป้องใหญ่นะครับ ปรับตั้งผานง่ายนะครับ ผานรุ่นนี้จะอยู่ที่ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะครับ สดผ่อนได้นะครับ รุ่นนี้ จะใส่นะครับ รถใส่ได้ทั้งรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สามหก แอล สี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ แอล สามสี่ นะครับ แอล สี่ห้า นะครับ ตัวนี้จะใส่ได้หมดนะครับ สดผ่อนได้นะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่คูโบต้าเจริญชัย สาขาเลี่ยงเมืองจังหวัดอุบลนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ สดผ่อนได้หมดนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นผานหกนะครับ ผานหกใบยี่สิบสองนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะห่างกันอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ